ชื่อไปครับ
น้องไป
ชื่อน้ำค่ะ
น้ำ
ครับ
น้ำครับน้ำอ่ะเข้ามาข้างหน้า
มา
เล็กค่ะ
โอ้โห
เล็กครับผม
น้องเล็ก
มีนา มีนาฮะ
มีนา และนี่คือสมาชิกสีเขียวขอเสียงปรบมือด้วยแปดคนพอดีรวมหัวหน้าทีม เชิญสีชมพูค่ะ
อ่าครับผมผมชื่อปอนครับผม
ไม่ใช่ ลูกทีมลูกทีมแหม่เล่นตลอด
สวัสดีค่ะ ชื่อไอตามิวค่ะ
อ่า
ต่อไป
ปอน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 ทำไมมือสั่นมือสั่นมือสั่นอ๋อเหรอไม่ใช่
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อข้าวค่ะ
น้องข้าวโอเค เฮ้ย
สวัสดีครับ ชื่อเชนครับ
โอเค
ชื่อเชนครับผม
โอเค
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอค่ะ
ชื่อเอครับผม
อ่าน้องเอค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อใบหมอน
อะไรนะ
ใบหมอน
อะไรนะ
ใบหมอน
ฮะ
ใบหม่อนครับ
โอเคใบหม่อนค่ะ
น้องก็ชื่อ
เฮ้ยไม่รู้สักที
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อออมครับ
ออมอ่า
อ๋อ น้องออม ขอเสียงปรบมือให้กับสีชมพู และแน่นอนก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นเกมทั้ง สี่ เกม มาถามหัวหน้าทีมก่อน เห็นสมาชิกแล้ว เห็นลูกทีมแล้วก็หัวหน้าทีมทั้งสองคนแล้ว ให้ให้พูดกันนิดนึงว่าทำไมสีเขียวต้องสีชมพูปอน
คือต้องบอกก่อนเลยว่ามองหน้าผมสองคนเนี่ยที่เป็นหัวหน้าทีมเงี้ยมีแต่คำว่าชัยชนะ
เออ โอ้ยไฟไฟช่วยบอกนิดนึง
ถ้าพูดถึงการลงน้ำแล้วเนี่ยน้องปลายผมไม่เคยแพ้ใครครับผม
เออเดี๋ยวพูดอย่างนี้คือหมายความว่าลงประจำหรือยังไง
ลงโอ๊ยพออย่าเลยดีกว่าเราอย่าขยี้เลยนะฮะ
ไปเราเห็นสีชมพูกลัวไหม
ไม่กลัวครับ เพราะผมสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น
เน่นอนนอนเขาสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเราจะสอนเขาว่าไง
ดูจากหน่วยก้านลูกทีมผมแล้วเนี่ย
เออ
สะกดคำว่าชนะเป็นอย่างเดียวเหมือนกันครับ
อ่าอุ้ยพูดกันซะขนาดนี้สองทีมไม่มีใครยอมกันเลย ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปที่เกมแรกค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจและตามมาด้านนี้เลย มาเลยค่ะ พาลูกทีมมาเลยสำหรับเกมแรกของเรานะคะอยู่ด้านนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกติกาอีกหนึ่งครั้งอ่า
แล้วเราจะต้องพายเรือกับน้องปลายนะครับผม
อ่ามาค่ะ มาตอนนี้ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยอธิบายเกมนี้ก่อนนะคะ สมาชิกยืนอยู่กับหัวหน้าทีมเลยค่ะ
อ่ะสีเขียวสีเขียวมาเรือลำที่สองครับ
อ่าน้องเฟยมานี่เลย หัวหน้าโอ้โหดู alert มาก ตอนนี้เราพอจะเห็นอุปกรณ์พอจะนึกออกไหมว่าเกมอะไร นึกไม่ออกใช่ไหมสำหรับเกมนี้อ่ะคือเกม
อันนี้ลูกทีมของเรา
นี่ไม่ใช่
อ๋อ
อ่ะ
อ่าครับผม
เด็กๆฟังนะ ลูกทีมฟังนะ เกมนี้คือเกม Canoe Racing ค่ะ
ครับ
ซึ่งกติกาเราจะลงเรือเนี่ยทีละสองคน หมายความว่าเราจะต้องแบ่งในทีมเป็น สี่ คู่ โอเคป่ะ อ่าฝั่งนี้ สี่ อยู่ฝั่งนี้ สี่ อยู่ฝั่งนู้น สี่ เหมือนเวลาเราวิ่งเปรี้ยวอ่ะ ก็คือทีมเราสองคนพายไปฝั่งนู้น
ครับ
ลูกทีมเรารออยู่ใช่ป่ะ
อ่า
พายกลับมา อีกสองคนพายกลับไป สุดท้ายพายกลับมาใครถึงก่อนชนะ แค่นี้
ไปให้ถึง
ทีละสองคนนะ ไปฝั่งนู้นสี่คนเลยค่ะ แบ่งลูกทีมเลย เออ
สาม เฮ้ยเนี่ยพอละ
สลับแยกแยกไปค่ะ ตามน้องนนท์ไปสามคนตามน้องนนท์ไปสามคน
เอาไม้เอาไม้ไปด้วยเหรอ
โอเค ปลาย
ครับผม
เดี๋ยวนะอ่าโน่นโน่นทีมงานค่ะ ยกมือรออยู่ ปลายเราต้องนำทีมไปก่อนเนี่ยต้องปลายลงไปเลยค่ะ ไม่ใช่ลงน้ำนะ
สุดยอด
ลงเรือแหม่ ปอนพาพาลูกทีมไปหนึ่งคนค่ะ นั่นไง <laughs> ปอนหันมาแล้วก็มีความ
น้องปลายมาให้ถึงพี่นะลูก
ดีเลยสามวิเออ ก่อนที่เราจะเริ่ม ขอเสียงกองเชียร์สีชมพูหน่อยเร็
ใครเก่งสุดใครเก่งสุด
ว ขอเสียงกองเชียร์สีเขียวหน่อย เยี่ยมมาก และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอน้องปอน ปาย ระวังนะ นี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรารอสัญญาณฝั่งนู้นรอนะรอนะ พร้อมนะ เดี๋ยวเราจะให้สัญญาณนะ Canoe Racing เกมแรกใครชนะเกมนี้ได้หนึ่งคะแนนนะคะ สีนั้นจะเป็นผู้ชนะได้หนึ่งคะแนนก่อน ฝั่งนู้นพร้อมไหมคะ พร้อมนะ พร้อมนะ เฟยเฟยพร้อมไหมเฟยพร้อมป่ะ
พร้อมครับพร้อมครับ
โอเคนนนนนพร้อมเปล่าเออโอเคโอเค เดี๋ยวนะ
เซนเซน
เฟยเฟยแป๊บหนึ่ง
เซน
ปลายเนี่ยจะลงน้ำแล้วว่ามีความบิด อ๋ออ๋อไม่ใช่ เก๊กท่าไว้
ให้เขาขึ้นมาก่อน
ปลายจะพายตรงไหม พร้อมนะ <laughs> เฟย ไม่ต้องกลัวปายบอกว่าไม่ต้องพายให้ตรงพายให้ไปดีกว่า พร้อมนะสาม
มามา
สองหนึ่ง
มาเร็ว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 
ไปเล
เร็ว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 
ยไปโอ้ เดี๋ยว โอ้
ไอ้ไป
เร็วโอ้โอ้เอ้ยปอนไปนู่นไม่ใช่มาเนี่ย
พี่อยู่นี่ ไป
เดี๋ยว
ใสใส
เดี๋ยว
ไปอยู่นี่
ไปนู่นไปนู่น
ไปไหนค่อยมาค่อยๆมา
หนูออกไปลูกออกไปลูกออกไปลูกอ่า
ค่อยๆมา
เดี๋ยวนะคือตอนนี้เราจะบอกว่า ไปจะถึงแล้วไปจะถึง
เฮ้ยอย่าพายอย่างนั้นอย่าเออ
เด็กๆหลบนะคะ เดี๋ยวนะคือปอนน่ะอาจจะซ้อมมือหรือเปล่าหมายความว่าเออ
ไปเร็วเร็วเร็วนี้เร็วนี้